สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot คลิปนี้เป็นคลิป คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2566 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรในหัวข้อคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของสามเหรียญเป็นพลังงานแห่งการ ติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย หรือความตั้งใจที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองอยู่ก็ได้นะครับ เพราะมีพลังงานของ4เหรียญเข้ามานะ มีพลังงานของ The Emperor ชาวธาตุไฟราศีเมษนะครับ เป็นพลังงานของคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับ มีพลังงานของ King of Cup เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ มีพลังงานของคนที่กลับมาถือหัวใจของคุณตัวเองไว้ก็ได้นะครับ ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกนะ มีพลังงานของ6เหรียญในสิ่งที่ผ่านมาคุณก็คงเคยพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันด้วยนะครับ กับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Strength เป็นพลังงานของความเข้มแข็งเป็นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ มีพลังงานของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสนะครับมีพลังงานแห่งการ10ไม้เท้าเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีพลังงานของ2ถ้วยเป็นพลังงานแห่งความกัลยาณมิตรจะเข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกเติมเต็มในหัวใจ หรือมีการที่พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับความรัก ด้วยกันก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Knight of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการวางแผนถึงอนาคตวางแผนถึงการลงทุนวางแผนสิ่งต่างๆ ในตัวของคุณอยู่ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ5ไม้เท้าเป็นพลังงานใต้สำรับนะครับ เป็นพลังงานของความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจหรือมีคนที่เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานของ อันซุดเป็นพลังงานของเทพเจ้านะครับ เป็นพลังงานแห่งการสื่อสารการติดต่อกลับมาพูดคุย และความมีสติปัญญาในตัวของคุณเองก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของสามเหรียญมองถึงอนาคตการวางแผนการทำ ในสิ่งที่คุณลงมือทำอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานของ คิงถ้วยเป็นคนที่ใจดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ได้นะครับ เป็นคนที่ จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันเอาใจใส่ในความคิดของคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Empress เป็นพลังงานของไพ่คู่เข้ามานะครับ คนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ มีอะไรคล้ายๆกันเป็นคู่เหมือนคู่กันมานะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะมีพลังงานของความทุ่มเทความเหนื่อยในความพยายามการที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเองกับสิ่งต่างๆของตัวของคุณอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเรื่อง พี่น้องเพื่อนเอาปัญหาเนี่ยเอาปัญหาทางด้านความรักเนี่ยมาในความรักในความสัมพันธ์เราก็ได้นะครับมันเหมือนมีพลังงานของแฮงแมนมันเหมือนไปต่อไม่ได้กับสิ่งที่ผ่านมานะครับมันเหมือนติดแงกอยู่กับความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้หรือเปล่า มีพลังงานของจัสติกเป็นพลังงานของความยุติธรรมชาวตุลลัคนาตุลนะครับเป็นพลังงานของความที่อยากที่จะได้รับความยุติธรรมอยากที่จะได้รับความเท่าเทียมกันซึ่งกันและกันก็ได้นะครับจากสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านไม่เท่าเทียมคุณก็อาจที่จะตัดความรู้สึกต่างๆนี้ออกไปแล้วก็ได้นะครับอีกมือหนึ่งถือดาบของคุณอยู่นะ The Fool การเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินก่อนนะครับ มีพลังงานของ10ไม้เท้าเป็นพลังงานของความพยายามการทุ่มเทการเอาใจใส่การที่ ทำทุกๆอย่างเพื่อคนที่คุณรักก็ได้นะครับในความคิดของคุณคุณอยากที่จะได้คนที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา หมุนนะครับกาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจกับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ3ถ้วยเป็นพลังงานของความเจ้าชู้เป็นพลังงานของการที่เอามือที่3เข้ามาเติมเต็มในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Star เป็นพลังงานแห่ง การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง The Star นี่แสงแห่งดาวส่องนำทางให้คุณนะครับมี Wheel of Fortune โชคชะตาถ้าคนที่ จะเข้ามาเนี่ยจะมีพลังงานของ Wheel of Fortune โชคชะตาจักรวาล จากการอธิษฐานต่อจักรวาลจักรวาลจะนำทางส่งคนที่ใช่เข้ามาเป็นคู่กันละกันนะครับเพราะมีพลังงาน2ถ้วยเข้ามาจากการที่คุณเคยผิดหวัง จากสิ่งที่คุณเคยเสียใจจากสิ่งที่คุณถ้วยก็คือความอารมณ์และความรู้สึกที่มันพังไปแล้วความรู้สึกที่มันเสียใจไปแล้วมันคงเอากลับคืนมาไม่ได้คุณจะกลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มคือความรู้สึกที่ตัวของคุณสิ่งต่างๆเนี่ยคุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องงานของคุณซะมากกว่าความรับผิดชอบของคุณมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานของ10ไม้เท้า4ไม้เท้าเป็นพลังงานของความมั่นคง9ไม้เท้าเป็นพลังงานของการกลับมาคิดกลับมาทบทวนหรือมีกำแพงกับความรู้สึกที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะครับความรู้สึกที่มันเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา คุณจะกลับ มา อยู่ในบัลลังก์ของคุณอยู่ในมุมของคุณมีพลังงาน The Lover เป็นพลังงานของดวงที่มีเสน่ห์คนที่มีเสน่ห์คุณอาจที่จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองนะครับมีความสุขที่อยู่กับตัวเองดวงเนี้ยเป็นดวงที่มีเสน่ห์มากขึ้น ในสิ่งที่คุณหวังไว้ในสิ่งที่คุณ มองถึงอนาคตของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ 4ถ้วยเป็นพลังงานของความเบื่อความเบื่อกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของ8ถ้วยเป็นพลังงานของการเดินออกมาจากความรู้สึกที่มันผิดหวังความรู้สึกที่มันเสียใจ เดินออกมา จากความรู้สึกที่มันเคยทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอะเอาใจใส่ขนาดไหนอะแต่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่คุณทุ่มเทในวันเวลาที่คุณเอาใจใส่ ในวันเวลาที่คุณดูแลใครสักคนหนึ่งอะ คุณจะ กลับมา มองถึงอนาคตของตัวเองซะมากกว่านะครับ ชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรนะขอดูพลังงานปัจจุบันหน่อยนะครับ คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมมีพลังงานของ King of Cup อยากที่จะกลับมาขอโอกาสคืนดีอะไรกันบางอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานของคนที่ มีความรู้สึกดีๆ ที่อยากที่จะกลับมามอบให้กันอีกครั้งหนึ่งคุณจะดูถึงความพยายามความเอาใจใส่ของเขาซะมากกว่านะครับ แต่มีพลังงานของความคิดถึงกับสิ่งเดิมๆสองถ้วยกับความรักที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกันกับคนที่เคยเอาใจใส่กันกับคนที่เคยรักกัน คนที่เข้ามาเนี่ยคุณก็คงเคยเป็นคู่กันเคยพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันรักกันเหมือนเป็นพลังงานของ The Emperor กับ The Empress เป็นคนที่มองถึงอนาคตไปด้วยกันวางแผนต่างๆเนี่ยไปด้วยกัน มีการพูดคุย กันนะครับชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรนะขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับเขาคิดถึงคุณไหม มีพลังงานของ7ไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพง หรือมีใครที่มีกำแพงการปิดกั้นไปแล้วก็ได้นะครับ The Temperance ยังมีความมีเยื่อใยอะไรกันบางอย่างในความรู้สึกลึกๆนะ ในความรู้สึกที่มันยังเคย รักกันอยู่เคยเอาใจใส่กันอยู่นะครับมีพลังงานของ6เหรียญเป็นพลังงานแห่งความทุ่มเทความเอาใจใส่การที่จะพยายามที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะคุณเคยเป็นครอบครัวสำหรับเขา10ถ้วยคือคุณคือครอบครัวสำหรับเขาคุณคือคนที่เอาใจใส่เขา คุณคือคนที่รักเขามากที่สุด The Empress คุณคือคนที่ดูแล เอาใจใส่รักดูแลทุกๆอย่างเติมเต็มสำหรับเขาทุกๆอย่างมีคนที่อยากที่จะกลับมาง้อขอคืนดีอะไรกันบางอย่าง กับสิ่งที่เขาทำให้คุณรู้สึกผิด จากการที่เป็นความขัดแย้งซึ่งกันและกันก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการ King of Cup อยากที่จะกลับมาขอโอกาสกับกันอีกครั้งหนึ่งหรือตอนนี้คุณอาจที่จะถือหัวใจของคุณไว้ถือความรู้สึกของคุณไว้มองถึงอนาคตอยากที่จะได้คนที่เข้ามาเติมเต็มเป็นคู่กันมองถึงการเป็นครอบเป็นครัวกัน ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันไม่อยากที่จะได้รับการหลอกลวงอะไรก็ได้มีพลังงานไพ่ของ The Emperor เป็นพลังงานของ ไพ่คู่เข้ามาอีกแล้วนะครับมีพลังงานของ King เหรียญเป็นพลังงานของคนที่มีอีโก้เป็นพลังงานของแต่ก่อนคงเคยเป็นมีอีโก้ใส่กันมี ความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันแต่ตอนเนี้ยคนที่จะกลับมาเนี่ยกลับมา เหมือนอยากที่จะกลับมาชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งอยากที่จะกลับมา พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานของ5เหรียญเป็นพลังงานของคนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเสียใจในวันหนึ่งที่เราเสียใจในวันหนึ่งที่เราผิดหวังกลับไม่เคยหันมาเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เรา กลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆของตัวของ ตัวเองแล้วกลับมาเข้มแข็งในตัวของเราเองแล้วมองถึงอนาคตเราไปข้างหน้าแล้วว่า แต่ตอนนี้จะมีคนที่จะเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวกันนะครับอยากที่จะกลับมาอยากที่จะเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่งอยากที่จะเข้ามาพูดคุย เหมือนพลังงานไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานของการกลับมาพูดคุย เรื่องครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานแห่งความทุ่มเทเป็นพลังงานแห่ง ไพ่คู่เข้ามาจะเป็นพลังงานเนี่ยเติมเต็มซึ่งกันและกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ มีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของคนที่มุ่งมั่นคนที่ตั้งใจทำอาจจะโฟกัสถึงเรื่องงานของคุณเรื่องความรับผิดชอบเรื่องหน้าที่ของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ คน ที่จะเข้ามาเนี่ยคุณจะมองถึงความทุ่มเทของเขาความเอาใจใส่ความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ซะมากกว่า เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยทุ่มเทให้ทุกๆอย่างทำให้เขาทุกๆอย่าง นะครับมีพลังงานของ10เหรียญมองถึงอนาคตไปด้วยการวางแผนถึงอนาคตไปด้วยกัน The Fool เริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นหนึ่งไม้เท้ามองถึงอนาคตกับสิ่งที่คุณเคยรอคอยคุณอาจที่จะมอง เดินไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะ เดินไปข้างหน้าของคุณสู่เส้นทางของคุณเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งในวันเวลาที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองในวันเวลาที่คุณทุ่มเทให้กับตัวเองเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่มีความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่าจะมีคนคนหนึ่งอ่ะที่วันหนึ่งอ่ะเขาจะรู้สึกเสียใจนะ วันหนึ่งที่เราเคยรักกันวันหนึ่งที่เราเคยทุ่มเทกันวันหนึ่งที่เราเคยเป็นคู่กันเหมือน The Emperor กับ The Empress วันหนึ่งที่เราเคยเป็นคู่กันอ่ะเคยเอาใจใส่กันเคยพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันเคยรักกัน แต่วันหนึ่งอ่ะไม่มีคุณแล้วอ่ะ เหมือนความรู้สึกเก่าๆอ่ะเนี่ยย้อนกลับไปหาเขาในวันเวลานั้นน่ะเขาจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณเองมากกว่านะครับมีพลังงานของความเป็นจริงนะครับความจริงกับสิ่งที่เป็นไปนะครับมีพลังงานของหนึ่งดาบนะครับมีพลังงานแห่งการที่ การ สี่ไม้เท้าเป็นพลังงานของความมั่นคงนะครับจะพูดถึงความมั่นคงจะมองถึงอนาคตหรือ ตอนนี้มีเกณฑ์ที่จะพูดถึงเรื่องการมั่นหมายแต่งงานก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นที่ตัวของคุณอาจที่จะเป็นคนที่จะเข้ามาตอนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะครับอาจจะเป็นชาวอาจจะเป็นคน แดนไกลหรือไม่ก็ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับมีพลังงานของพลังงานการเริ่มต้นใหม่นะครับมีพลังงานของเดอะซันคนใน ตัวของคุณในความสุขของคุณในรอยยิ้มของคุณกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่า มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานของ9ถ้วยเป็นพลังงานของความไม่เติมเต็มเป็นพลังงานของความไม่เอาใจใส่หรือเป็นคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของความไม่เอาใจใส่ไม่เติมเต็มซึ่งกันและกัน คอยขัดแย้งกันตลอดเวลานะ กับสิ่งที่ผ่านมา คุณต้องการความชัดเจนกับสิ่งที่ถ้าคนนี้กลับมาอีกต้องมีความชัดเจนต้องมีการที่ พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ ไม่ใช่เป็นความที่ เคยโกหกกันตลอดมาก็ได้นะครับ Strength กลับมาเข้มแข็ง ขึ้น The Hermit กลับมาคิดกลับมาทบทวนในตัวของคุณกลับมาคิดอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะครับ The Magician คุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่มีลางสังหรณ์เป็นคนที่ชอบหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการที่ ตอนนี้อาจที่จะโฟกัสริเริ่มทำในสิ่งใหม่ๆทำในสิ่งต่างๆที่คุณหวังไว้ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ก็ได้นะครับชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรนะขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ มีพลังงานของ6ไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการ move on ออกมาจากปัญหาทั้งหมดความรู้สึกเหมือนพายเรือที่ โดดเดี่ยว สู่ แสงสว่างข้างหน้าของคุณนะครับกับสิ่งที่ผ่านมามันก็คงผ่านไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้ในความรู้สึก นะครับ มีพลังงานของ Queen of Pentacles การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองกลับมามีเสน่ห์อีกครั้งหนึ่งกลับมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณกลับมา มีความสุขที่อยู่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานของ The High Priestess นะครับเป็นพลังงานของความลับปิดบังซ่อนเร้นหรือตอนนี้ อาจที่จะ ตกอยู่ในสถานการณ์ เป็นความลับของใครอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของสามเหลี่ยมการกลับมาพูดกลับมาคุยมีพลังงานแห่งการกลับมาง้อขอโอกาสคืนดีกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาเป็นคู่กันนะครับ จะมีการที่เข้ามาเป็นคู่กันนะครับ The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎ มุ่งมั่นไปข้างหน้า ในการอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาคุณคงอดทนกับ อะไรมาหมดแล้วจากการมูฟออกมาจากปัญหาทั้งหมดการขับเคลื่อนไปข้างหน้าของคุณมุ่งสู่เส้นทางของคุณมุ่งสู่แสงสว่างของคุณ The Star พลังงานแห่งจักรวาลจักรวาลจะนำทางคนที่ใช่จักรวาลจะนำทางคู่ที่เป็นกัลยาณมิตรคู่ที่จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันมาเป็นคู่และมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะมีพลังงานแห่งการ คิดถึงสิ่งเก่าๆ อยู่ก็ได้นะ The Moon เป็นพลังงานแห่งความโหยหาคิดถึงสิ่งเก่าๆยังลืมความรู้สึกเดิมๆไม่ได้แต่ตอนนี้คุณมูฟออกมาหลุดออกมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองแล้วอะ มันจะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับกาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดในวันเวลาที่คุณเจ็บในวันเวลาที่คุณมูฟออกมาจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ในสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทผ่านไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้นะครับ แปดถ้วยเป็นการที่มองถึงอนาคตไปข้างหน้าการทำในสิ่งที่คุณอยากทำทำในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะครับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร The Hanged Man ความรู้สึกที่เสียสละอยู่ฝ่ายเดียวมันไปต่อไม่ได้มันกลับไม่ถึงมีพลังงานของ Knight of Wands การวางแผนการมุ่งสู่เส้นทางของตัวเอง การไปเดิน ไปข้างหน้าของคุณนะครับ Justice ความยุติธรรมความเท่าเทียมกับสิ่งที่ผ่านมา คุณจะชัดเจนกับตัวเองกับสิ่งที่เป็นไปกับสิ่งที่ ทุ่มเทจะมีคนที่เข้ามาเติมเต็มในความรักในความสัมพันธ์นะครับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรหมอโต๊ะก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ